สวัสดีค่ะ วันนี้มีโปรเจกต์ diy กล่องระเบิดน่ารักน่ารักธีมซากุระมาฝากกัน ปีนี้ยังไม่มีโอกาสได้ไปดูของจริง ก็ทำเก็บในกล่องเอาไว้ดูเล่นกันก่อนนะคะ กดที่ลิงก์ด้านล่างตรง description ก็จะเข้าไปที่ Project link ที่หยกแชร์ไว้แล้วนะคะอ้อฝากกด subscribe Design Space กันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีผลงานใหม่ๆมาแบ่งปันกันเรื่อยๆเลยสำหรับงานชิ้นนี้จะใช้กระดาษปอนด์สีเป็นหลัก แล้วก็ใช้กระดาษคราฟทำเป็นตัวกล่องค่ะ จะมีเพิ่ม detail เล็กน้อยโดยการใช้ Foil transfer ทำเป็นเกสรดอกไม้ รายละเอียดบนการ์ด แล้วก็ฉากหลังนะคะ สั่งให้เครื่อง Cricut ตัดงานออกมาแล้ว แล้วก็ไปประกอบกันได้เลยค่ะเริ่มจากฝาก่อนนะคะ พับตามรอยแล้วก็ติดกาวเข้าไปได้เลย กาวที่ใช้ก็จะเป็นกาวลาเท็กซ์ค่ะประกอบส่วนฝาเสร็จแล้วก็ติดส่วน detail ที่เป็นเส้นๆเข้าไปสลับสีกันได้เลยนะคะนอกจากเส้นยาวๆแล้วก็จะมีเส้นอันเล็กๆเอาไว้ติดตรงขอบฝากล่องด้วยนะคะโบติดฝากล่องจะติดกาวเฉพาะตรงกลาง ประกอบเสร็จแล้วก็เอาไปติดบนกล่องได้เลยค่ะ ส่วนฝาเสร็จแล้วต่อไปเราจะไปประกอบตัวกล่องกันแล้วนะคะ พับตามรอยได้เลย ตัวกล่องเนี่ยก็จะใช้เป็นกระดาษคราฟต์เพราะว่าต้องการความแข็งแรงหน่อยค่ะ ฉากหลังพับครึ่งตามรอย เราจะติดฝากล่องสองด้านเข้าด้วยกันนะคะ ทากาวแล้วก็ติดเข้าไปทีละด้านได้เลยค่ะ ติดพื้นสีเขียวเข้าไปตรงกลาง เพิ่มดีเทลให้เหมือนพื้นหญ้าโดยใช้ฟองน้ำแตะหมึกสีเขียวลงบนกระดาษ ติดส่วนที่เป็นต้นขนาดเล็กเข้าไปก่อน แล้วค่อยติดส่วนต้นขนาดใหญ่เข้าไปค่ะ ระหว่างรอให้กาวแห้ง เราก็มาดัดดอกซากุระกันก่อนค่ะ ใช้ไม้กดตรงกลาง ส่วนที่เป็นกลีบดอกก็จะเด้งขึ้นมา การติดดอกก็จะค่อยติดเข้าไปตามปลายกิ่งทีละดอกนะคะ พยายามติดกระจายกระจายสลับกันทั้งดอกเล็กแล้วก็ดอกใหญ่จนเต็มทั้งต้นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยค่ะ ติดกลีบซากุระบางส่วนเข้ากับพื้น เหลือไว้บางส่วนไม่ต้องติดกาว เดี๋ยวเอาไว้โปรยบนพื้นเฉยๆนะคะ ติดน้องแมวตัวละครหลักของงานชิ้นนี้เข้าไปตรงกลาง ซองใส่การ์ดจะทากาวนอกขอบที่ขีดเส้นเอาไว้แล้วติดเข้าไปกับฝากล่องนะคะ อย่าลืมสอดการ์ดที่เราทำไว้แล้วเข้าไปด้วยนะคะ ประกอบฝากล่องเข้ากับตัวกล่องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กล่องระเบิดบรรยากาศซากุระบานน่ารักไหมคะ ถ้าลองทำแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามไว้ได้นะคะ คราวหน้าจะเอาโปรเจกต์อะไรมาฝากกันอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ